เปิดตัวมาก่อนนะ The Hardy Boy แน่แน่ฮม <c oughs> Matt and Jeff The Hardy Boy <c oughs> ไปเลยสคนอยู่ในโหมดเอ่อชิงเข็มขัดนะ hack thêm chơi gặp đi ek á đi cho đi the cream <coughs> triple s hot click sean michael đi cho đi sẵn hổm hề ลอยต่อยเลยฮะมาไอทิโอเอสบังกี้ฟรีดไปเตะเอามาเนี่ยโอ้โหฟาดโดยบันไดผมแมนหานดี้ใจเย็นดีใจเย็นดีโอ้โเจอเสยหลอนตรงเวทีฮาดิ เดี๋ยวเตรียมมูดก่อนเตรียมมูดก่อนแป๊บนึงโอ้โหกรรมการยังโดนลุกหลงอ่ะฟาดแม่งเลยเฮ้ยชวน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 ไปแล้วให้ชวนแมคเคิลตีโอ้โหโโห,โโหัหกเลยอะ่ะมาบันไดนแล้วกระทุ้งไอ้เวียงอ่านกับเธอแมาเข้ปาปั๊มปั๊มมาดิ กระโดดจอบคิกเนี่ยฮะจัดการมันกอลไม้เหรอดีจะดีชั้นเอ็กเฮ้ยไม่ใช่ดีดีเอ็กพูดยากใช่ไหมไี่หัวด้วยบันไดไี่กับแท็กด้วยบันไดถึงกับโลนตัวเวทีวิ่ไม่ต้องแย่งกานนี่เนี่ยยังโหดนะเจฟหาดิสปริงบอร์ดทิปเปอร์ออเดเวนมา Hoạt ông pha đã mày choan mày không hả mày cho mày không cái cho ego ee, mày chạy tao. chơi cả hm, nếu mừng mày là. hơi hơi hơi, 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 hơi.

เอาไปนี่ชอ้อนไปเข้าชอ้อนไมปเข้ากันแล้ว,ลวจัดจกลางเนกไอพี่เนีย่ยเทเวทเอาเฟสไปเฮียหัวด้วยบันดไดเหออบเฮียเตะมาเทเวทออฟเฟสต,ตีโอ้โห โอ้โหที่อสปัดได้ฟาดอย่างแรงอะโอ้ยเลือชักคนเดียวสินะนี่นะคนเดียวก็มาคนเดียวก็ไม่กลัว <c oughs> ทีไปเวียงอาร์กับเทอร์มาเข้ามาห้อยไว้ห้อยไว้มา <c oughs> นเนกเวกเล โอ้ไม่โดนห้ยอยยากจังวะตอนเอาเข็มขัดเนี่ยอาตอมเมกอาห้อยตนะูนี่นะนี่นะเตอร์อยโอาห้ยขวหน้าอีกเอาล้ชอเจ็บอาการนี่เจ็บอาการ อาทิ้งสอกไปโอ้จะแตกแล้วะ่ะชอบไม่เข้าเียงอัดปั๊มเข้าไปกัดโดดถีบเต็มๆตฮาดี้ฮาดี้คนดูอะฮาดี้ฮาดี้เวียงอัดเอาผมยังไงทิปเปอ,อ,อร์ออพเดเวนแตกครับผมทิปเปอรอ์ แตกแล้วผมไอ้ไปเอาเตะผมมาเวียงอันกับเธอมาเข้าตีไอ้โดนซุปเปอร์เพล็กปะโทพีแม็กมาเนี่ยมึงทิ้งสอกไปอะไรที่เอส ต่อยต่อยต่อยโอ้โหหลนพลากโอ้โหไอ้หลนนะแมทไปเพื่อนไอพี่มาเนี่ยหูยังอ่านกับเถิบมาเข้ามาเนี้ยมาเร็วมาเนี้ขอเลยเลยเหรอทิ้งศอกไปเพื่อ หัวไปหัวไปกับแทะเ้วยบันไดกับแทะเ้วยบันไดแล้ลนนะปางอาทำพี่ชายฉันเหรอเตะโอไปโดนไปโดนแมทฮาร์ดอีะมาเฮเวิเอาเฟสเออตัดกล้ามาไหนแมทฉันไปจัดการไอ้นี่ก่อน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเตะไปโอ้โหช้อนเหนี่ยเอสบีเคลสบีเคลไม่เชียร์ฮาร์ดี้บอยอะฮะมาเนี่ยมาเนี่ยมวยอย่างอากัลเทอร์ขอเขาไม่โดนโอ้โห

has to be clear, has to be clear. Tipper auto tag Tipper auto win tag à. Nè đó nè, tay con tay con Ôi, nè. Ừ, ngoặt bay Pha bay tem tem Tì Tì นี่นี่ยนี่เนี่ยที่ไปอ่ะสัสแตกครับผมโอ้โหแมทฮาดิ์มังานทำพี่ชายฉันแตกนี่เนอะไม่อยู่ไนี่ฟาดไปอ่ะไอช้อนไอมเคิลวะนี่ช้อนไอมเคิลวะนี่มึง ตัดกลานตัดขาไปแซวันทันบอมซาวันทันบอมเลือนไหลผมเฮ้ยเคลืนเพชรเคลืนเพชรปัดโถแม่กูโดดใส่ Twelve, นะขวดไป รับเคกงอ่ะนี่นะมีนะเฮ้ยฟาไปสวัดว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 ดสดีท่านบอมสวัสดีท่านบอมไม่ได้อ่ะท,ท,ท,ทิ้งสอกไปละกันนะออดดอเอาโอา้ยโดนสปยาว่ะ เหลือแต่ช้อนนะไม่แตกยังไม่แตกไม่ช้อนไม่เข้าช้อนยังไม่แตกใช่ไหมนี่นะเตะไปลนลนปล่อยพี่ชายชั้นปล่อยพี่ชายโอ้โหเลือดเลือดไหลเซนลาเซนลาเอาให้ได้ผม เอาให้ได้โอ้ยลนปะโเอ้ยนิดเดียวโอ้เตะผมมาชูบัสตัดขาไปโอ้เจ็บอาการนะเจ็บอาการเหนื่อยหมดละมีเนี่ยลาบห um มดเลยโอ้โมโ,โหยังเอา โอ้อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยทีโเอสเตะไปลวมนมาเสะโโอ้หไม่ลวนอีกเตะตีดูหลังนี่นะฟาดไปผมนี่ฟาดบอลเลยลาบบอลเลยเอาไปนี่นะทีมมาเทาเวสเอาเฟสหน่อยเทเวสเอาเฟสเอเเอ ไอผีแมสไปเอามึงมานี <okay. S 1> uh ่มานี uh ่ชอนโอ้ยเจนเฟสบัตเตอร์ไปเอืออะไรชอนแมคเคิลฮะนี่นะฮะมึงโดนสลิงช็อตตึงหนึ่งเล่นงานต่อฮะ ทิ้งขาเนี่ยนะอื้ออื้งนี่นะจะเหินไม่หาแล้วเต็มตัวกระโดดเหินไม่หาเอาเวียงอ่านกับสมบัติเข้านี่โชลีลาโชยาวิ่งปั๊มมาปั๊ม มาเฮ้ยโดนเนวเกลเลอร์ว่ะทีนี้เดียวเข้มทัดอ๋อเจ็บโอยโอยโอยโดนอย่างเออไปชนกับดักตัวเองฮะโอ้ยเทเวจายันเทเวจัดการมันเออ นี่ช้อนช้อนเนอะช้อนเนอะเซนลาบ้างเดี๋ยวได้ไหมเขาเวทเอาเฟสอะไรเนี่ยปั๊มไปโหลนตัวเวทีนี่เนี่ยทีโบเอสหรอทีโบเอสหรอตั้งจุดนี้ตั้งจุดนี้ ในชั้นเรียบร้อยผมนีน่นะได้เก็บขัดมาแล้วออเอาเอาเก็บขัดมาโอ้โห,โหเรียบร้อยฮะแมตตฮาร์ดี้กับเจฟฟฮาร์ดี้เป็นฝ่ายชนะ